หลายคนคงสงสัยนะครับว่าในวันที่เราพบยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วเราอยู่ระดับไหนในความเสี่ยงนี้ แล้วควรดูแลตัวเองอย่างไร คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครับมีแนวทางในการประเมินเอาไว้ดังนี้ครับ กลุ่มที่1ครับคือกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับคือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโดยตรง อาทิอยู่ในบ้านเดียวกันครับพูดคุยกับผู้ป่วยในระยะ 1 เมตรนาน 5 นาที ถูกผู้ป่วยไอหรือจามใส่นะครับรวมทั้งอยู่ในสถานที่ปิดกับผู้ป่วยในระยะ 1 เมตรนาน 15 นาทีเป็นต้นครับ หากกลุ่มนี้ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับถือว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูงต้องกักตัว 14 วันหรือตรวจหาเชื้อทันทีเมื่อมีอาการหรือตั้งแต่วันที่ 5 ครับนับจากวันที่สัมผัสกับผู้ป่วยครับ แต่หากสวมหน้ากากอนามัยหรืออุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมนะครับถือว่าเป็นกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงต่ำไม่ต้องกักตัวนะครับแต่หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและหมั่นสังเกตอาการจนครบ 14 วันหากมีอาการนะครับควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อทันทีครับกลุ่มที่2ครับคือกลุ่มที่อยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มที่1หากอยู่ใกล้ชิดกับผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงถือว่ามีความเสี่ยงต่ำต่อการติดเชื้อครับ ส่วนผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับถือว่าไม่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อครับจนกว่าผู้สัมผัสจะกลายเป็นผู้ป่วยจึงจะมีการประเมินซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ กลุ่มที่3นะครับนั่นก็คือกลุ่มคนในชุมชนครับอย่างเช่นพักอยู่ในคอนโดเดียวกันหรือกลับมาจากจังหวัดที่ยังไม่มีการระบาดเป็นวงกว้างนะครับถือว่าไม่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อครับเพราะไม่มีการสัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วยครับ อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าเราจะอยู่ระดับไหนในความเสี่ยงนี้ครับแต่เรายังคงต้องทำตามมาตรการนั่นก็คือสวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างและล้างมือบ่อยๆครับ